อ่ะพี่ออสสวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ยกมือเลยเหรอ
อ้าวสวัสดี
<laughs> มารยาทดีอ๋อมารยาทดีมารยาทดีอ่า อ่ะพี่ออสสวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ยกมือเลยเหรอ
อ้าวสวัสดี
<laughs> มารยาทดีอ๋อมารยาทดีมารยาทดีอ่าบอกในตอนนี้ว่าเราอยู่ที่ไหนพี่ออส
ตอนนี้เราอยู่ตรง ดิโอสยามนะครับ ฝั่งถนนเจริญกรุงนะครับผมข้างเฉลิม เขาเรียกอะไรนะเฉลิมกรุง
วันนี้เรามาทำอะไรที่ดิโอสยาม
เรามาดู
ปืน
ปืนใช่ ปืน
<laughs> ดูเฉยๆนะ
ดูเฉยๆแต่ไม่กล้าซื้อกลัวลั่น
กลัวลั่น
อืม
ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับอย่างที่พี่ออสบอกนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ดิโอสยาม เดี๋ยววันนี้เรามีจุดถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์กนะพี่ออสนะ
ครับ
จุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครแถวแถวเขตพระนครนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จุดแลนด์มาร์คที่เราพูดถึงเนี่ย มันคือที่ไหนกัน
ครับ
นะครับ
แล้วจะสวยงามหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ออสนำเลยแล้วกัน
ได้ครับผม
ไป เดี๋ยวรอสัญญาณไฟก่อนนะพี่ออส
เดี๋ยวครับครับ
อย่าพีพามนะ
เดี๋ยวจะล่วง
<laughs> ข้างหน้าเป็นอะไรพี่ออส
ข้างหน้าเป็นสถานีรถไฟใต้ดินนะครับเอ่อ เอ็ม อาร์ที
สถานี
สามยอด
สามยอดนะ
ครับผมจะสวยงามจะเป็นตึกเก่าเอ่อเอ่อรีโนเวทใหม่
อ่า
เป็นเอ่อตึกทรัพย์สิน
อ่า
จะสวยงามเสมอเพราะว่าเป็นตึกเก่า
ครับ เดี๋ยวสิไฟแดงอยู่ไป
ไฟเลี้ยวไม่มีแล้วหัวหน้าเออ
ไปได้ไปได้ไปได้
ก็ดูความงดงามของเขามันเป็นตึกเก่าที่ทาขึ้นมาก็สวยงามที่สุด
อืม เป็นตึกเก่าใช่ไหม
ตึกเก่าครับตึกเก่า
สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับหรือสายบูไลน์นะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสถานีสามยอด นะ ซึ่งข้างหน้าพี่ออสก็จะเป็น จุดตัดของ รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้เขาเรียกว่าม่วงใต้นะ
อยู่ใต้ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับยังไม่เสร็จเลย
ใช่ใช่ แต่ยังเป็นแบบใต้ดินอยู่นะครับ
ไปดูอยู่นะครับ
ตอนนี้กำลังสร้างอยู่
อยู่แล้วก็ ตรงสามยอดนี่ก็จะ มีรถเยอะนิดนึงเพราะว่าตัวนี้อยู่ในระหว่างสร้างรถไฟฟ้า
ขวามือพี่ออสคืออะไร
ขวามือก็ร้านปืนครับ
<laughs>
<laughs> แถวนี้จะมีปืนเยอะครับวังบุรพาก็จะมีเยอะ
อ๋อแถวนี้วังบูรพาใช่ไหม
เออวังบุรพา
โอเค เดี๋ยวกำลัง
จะมีปืนเยอะ
เรากำลังเดินไปนะครับเดินไปที่ที่เราเกริ่นไว้ตอนแรกนะว่าเป็น แลนด์มาร์คแห่งหนึ่ง
เออความสวยงาม
นะครับไกด์ให้ก็ได้มันก็คือตรงบริเวณคลอง โองอ่าง
คลององอ่างใช่
คลองโอ่งอ่างนะครับทุกคน
เพราะว่าวันที่วันที่สิบห้ารู้สึกจะเป็น
เดี๋ยวเราไปดูกัน วันอะไรฮะ
วันลอยกระทงครับ
วันลอยกระทง
ก็จะมีการ ลอยกระทงกันประชาชนก็จะมา
ที่ไหน
ลอยกระทงกันที่คลองโอ่งอ่างครับผม
คลองโอ่งอ่าง โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะตอนนี้ก็ชมวิว
ได้จ้ะ
ของถนนเจริญกรุงก่อน
เอ่อข้างหลังนู้นก็จะติดเรือนจำนะฮะเขาเรียกคุก
ฮะ
เออข้างหลังเออข้างหลังไป สถานีรถไฟฟ้าด้านนู้นนะฮะด้านนู้นด้านตรงด้านหลัง
เหรอ นอกตอนนี้เราคุยเรื่องปืน
ครับแล้วก็มีเรือนจำ
ตอนนี้เราคุยเรื่องเรือนจำ
<laughs> มันจะได้ติดอยู่ตรงนั้นเลยครับ
ก็เหรอ
<laughs> จบไปจบไป
โอ้ยไม่ดีไม่ดีเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่า นะครับคุยปืนอยู่ดีๆนะ
ดูดีๆไปไปเรือนจำแล้ว
อ่าลุงออสของเด็กๆก็พาไปเรือนจำซะละไม่ดีไม่ดี
แต่เขาได้ย้ายไปแล้วนะครับย้ายไปแล้วตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เอ่อ ความเก่าของสถาน กักกัน กรมราชทัณฑ์นะฮะเออ
ตอนนี้ก็นับว่าโชคดีนะครับของรายการเที่ยวกรุงเทพ
ครับ
ไอพีออสถือว่า อี พี นี้คือรายการเที่ยวกรุงเทพ อี พี หนึ่ง
ครับ
แขกรับเชิญของเราก็คือคุณออสนะครับหรือลุงออสหรือในช่อง YouTube อะไรนะ
ออสคน ออสออสคนเดินทางออสไทยแลนด์คนเดินทาง
แล้วมีอะไรอ๋อคนตกหนัง
อ่าคนตกหนังสำเริง
โอ้โหตกลงชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
มาคนตกหนังก็อีกไออีกไอ
อีกช่องหนึ่งโอ้โหมีหลายช่องนะฮะ
ช่องหนึ่งครับช่อง มีหลายช่องครับเพราะทำไปเรื่อยๆครับไม่ได้คิดอะไร
เอามีช่องอะไรบ้างมีช่องอะไรบ้าง TikTok มีไหม
เออนั่นแหละ TikTok ก็มี
บอกด้วยบอกด้วยคนจะได้ติดตามอ่ะ
ก็ TikTok เดี๋ยวก่อนจะได้เอาไว้เข้าหน้า
ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไร
คือสายบันเทิงอ่ะ
อ๋อสายบันเทิงอ๋อสายบันเทิง
อ่าสายบันเทิง
อ่าเนี่ยพี่ออสพี่ออสดูไอ้นี่
เอาเราก็ เราใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ตรงนี้ก็คือ
เออแยก
บริเวณสามยอดที่เขาสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้อยู่
เออ เราก่อสร้างครับ
เอ่อเอ่อครับครับ แล้วเราจะข้ามยังไงทีเนี้ย
แต่เราข้าม ตอนนี้ไฟแดงอยู่ฮะไปไม่ได้
ฝั่งไหน ข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าพี่ออส ไปทางนี้ดีกว่าดูแล้วมันรถมันติดไปข้ามไปข้ามไป ระวังรถระวังรถ ไปไปข้าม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 
มาพี่มาหัวหน้า
ข้ามมาข้ามไปข้ามไป
มาเลยครับมา เดินได้ไหมได้ดิเนี่ยทางเข้าอ่ะ
นี่นะครับทุกคน อันนี้เป็น สายสีม่วงใต้ที่กำลังสร้างอยู่
ดูสร้างนะเหมือนคงไม่นาน
นะครับ นี่สถานีสามยอด อ่ะเดี๋ยวเราไปตรงนี้ ตอนนี้ที่เราเดินอยู่เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงนะพี่ออส
ใช่เที่ยงครับ
อ่าสามยอดนะครับทุกคนเนี่ย นะครับบริเวณแยกสามยอด อันนั้นทางคือทางไหน
อ่านั่นนี่ก็
ไปไหน
ลงลงจากสะพานพระปกอ่าตรงนู้นจะเป็นแยกไอ้เนี่ย อ่าเรียกเขาเรียก
แยกอะไร
อ่า
อ่ะไม่เป็นไรนึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยบอกมาทางนี้สิ ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถชน
ไม่
อ่ะ เดี๋ยวรถชน อ้าวพี่ออสอันนี้คืออะไรเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย
อันนี้อันนี้คือป้อมตำรวจครับอันนี้เออีดี
ความตำรวจเนาะ
ครับ
เอ ดี
ของอะไรเนี่ยกาชาดไทยสภาชาติไทยมีครับมีเครื่อง
มีไหมมีเครื่องไหม มีเครื่องไหม มีนะมีเครื่องพร้อมใช้
มีเครื่องอยู่ครับพร้อมใช้
ป่วยฉุกเฉินโทรไปที่ไหนครับ
หนึ่งหกหกเก้านะครับหนึ่งหกหกเก้า
หนึ่งหกหกเก้าพี่ออสชี้ที่ตรงไหนหนึ่งหกหกเก้า
หนึ่งหกหกเก้าครับผม เออได้เลยครับ
นะครับทุกคนป่วยฉุกเฉินนะครับอันนี้เครื่อง
อันนี้
เอ อี ดี นะเครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ
ต้อง ต้องต้องรู้ไว้นะครับเพราะว่ามันมีประโยชน์ครับ
ครับผมยอดเยี่ยมเลย
รู้ไว้
นอกจากมาเที่ยวกทมแล้ววันนี้นะฮะ ลุงออสยังได้บอก ความรู้ให้กับเราด้วยนะครับ นะฮะ อ่าพี่ออสยืนตรงนี้ก็ได้พี่ออส
เออ
พี่ออสชี้ให้ทุกคนดูว่าตอนนี้เราถึงแลนด์มาร์คแล้วแล้ว
แลนด์มาร์คนี่จะเป็นข้างบนจะมังกรคู่นะครับแล้วข้างล่างก็คู่เหมือนกันแต่มีสีเขียวสีม่วงสีแดง แล้วก็สีทองนะครับแล้วด้านขวา ก็จะมีลูกการ์ตูนแต่เป็นมันเป็นตึกนะครับของเขาแต่นี้
ครับ ปีนี้ถือว่าเป็นปีมหามงคลนะครับครบเจ็ดรอบนะครับของ
ใช่ครับ เจ็ดรอบ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานะครับพี่ออสนะครับเจ็ดสิบสองพรรษานะครับครบเจ็ดรอบ
ใช่ ยิ่งใหญ่สวยงามอยู่แล้ว
ใช่ใช่ไปเลย
พระมหากษัตริย์ไทย
ถึงแล้วครับพี่ออสถึงแล้วถึงแล้ว
ทางโน้นนะสะพานผมนะ
อ่าถึงแล้วนะครับที่เราจะพาทุกคนมานี่คือประตูชัยนะครับตั้งอยู่บนถนนเจริญกรุงนะครับทุกคน
ฝั่ง
ตรงสะพานดำรงสถิต
ฝั่ง อ่าฝั่งขวาของเราจะเป็นเขตพระนครฝั่งซ้ายจะเป็นสัมพันธวงศ์นะครับ ซ้ายอีกทีจะป้อมปราบศัตรูพ่ายเดี๋ยวหัวหน้าดู
อ่าตรงนี้เป็นคลองอะไรครับ
คลองโอ่งอ่างครับน้ำจะไหลไปตลอดแม่น้ำจะไหล
คลององอ่างนะฮะ อันนี้จะไปไหนครับพี่ออส
ไป
ไปเทเวศไปบางลำพูนะ
บางลำพู
อ่าแล้วฝั่งโน้นนะ
ฝั่งโน้นก็จะไปนู่นเลยครับไอ้เจ้าพระยาเลย
โอเค
เจ้าพระยาเลย
อ่าพี่ออสชี้ให้ทุกคนดูหน่อยข้างบนข้างบนข้างบน
ครับ
โอ้ สวยงามนี่ยังไม่เสร็จนะครับทุกคนครับยังไม่เสร็จนะ
ไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
โอเค ครับ โอเคพี่ออสเดี๋ยวมาปิดคลิปกันเลยดีกว่า
ครับ
ก็ฝากไว้นะครับทุกคนก็ อี พี นี้ ลุงออสนะฮะก็พามาเที่ยวกรุงเทพ อี พี หนึ่งก็คือแลนด์มาร์ค
อืม
ของกทมแห่งใหม่นะฮะบนสะพานดำรงสถิตนะฮะตรงถนนเจริญกรุงนะครับ
ครับจะได้ มันเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ ที่เกิดขึ้นใหม่ ของ หน้าที่ตรงนี้ของกรุงเทพมหานครนะครับ เอ่อก็มาเยี่ยมมาชมกันดูว่าสวยงามแค่ไหน วันลอยกระทงนะครับ วันที่สิบห้ามา
สิบห้ามาลอยกระทงด้วย
มาลอยกระทงแล้วจะได้เห็นแสงสีเสียงไฟตรงนี้นะครับ สวยงามมาก
ครับเอาฝากฝากช่องฝากช่องด้วยครับ
ครับผม
Naron Official ให้เขาทำอะไรบ้าง
เอ่อ ครับฝากเอ่อช่องเอ่อ
นารอน Official
นารอน Official ครับ อย่าลืมกดติดตามกดเอ่อ subscribe แล้วก็กดถูกใจด้วยนะครับ
เอาเอาไม่เอาไม่กดอะไรนะกดอะไร กดไลค์กดแชร์
ครับ เอ่อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติดตาม อ่าอะไรใครๆนะ
ครับ subscribe
เอาครับสักใคร โอเคครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค